สวัสดีค่ะ วันนี้นำทุกท่านมารู้จักกับวัดหัวกระบือ ซึ่งมีเรื่องเล่าโดยอิงจากวรรณคดีเรื่อง รามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน และนิราชนรินทร์แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วัดหัวกระบือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของคลองหัวกระบือ ซึ่งทั้งชื่อวัดและชื่อคลอง ก็มาจากที่ตั้งคือย่านหัวกระบือนั่นเอง วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อใด ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่สังเกตจากโบราณวัตถุภายในวัดและตำนานต่างๆแล้ว สันนิษฐานว่าวัดนี้ น่าจะสร้างขึ้นก่อนสมัยอยุธยาตอนปลาย ช่วงหนึ่งวัดหัวกระบือถูกทิ้งให้รกร้าง จนมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จึงมีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ทำให้วัดได้เจริญมาจนถึงทุกวันนี้ พระอุโบสถของวัดเป็นอาคารทรงไทย หลังคาประดับช่อฟ้าบารากาและหางหงส์ หน้าบันเจาะเป็นช่อง เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา ประกอบลายปูนปั้นและกระจกสี บานหน้าต่างด้านนอก เป็นไม้แกะสลักรูปเทพนมและดอกไม้ต่างๆภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานปูนปั้น ปางมารวิชัยนามว่าหลวงพ่อโต พร้อมพระอัครสาวกยืนประนมหัตถ์ขนาบซ้ายขวา รวมทั้งพระพุทธรูปปางต่างๆ นอกจากนี้ภายในพระอุโบสถ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยฝาผนังด้านบนแสดงภาพพุทธประวัติ ส่วนผนังด้านล่างและระหว่างบานหน้าต่างเป็นภาพสัตว์ป่าและธรรมชาติ
ศิลปวัตถุที่ทุกท่านได้ชมไปแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าผ่านช่วงเวลามายาวนาน และมีการซ่อมแซมหลายครั้ง แต่ยังคงมีร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุข สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ